สวัสดีครับ วันนี้ผม มีตอกชุดใหม่ครับผมตัวนี้เป็นตอกใต้ติวเส้นแบนครับผมแต่ว่า ไม่มีขังข้อ แต่ทิ้งปลายไว้หนาครับผมป้องกันปลายแตก ทิ้งปลายไว้หนามากครับผม เกือบมิลครับผมปลายนะครับ เสียงก็จะออก นุ่มๆแอบติดใสนิดนึงลองฟังเสียงดูครับ จับท่านี้เลยนะครับ สั่นง่ายครับผม เล่นข้อได้สบายนะครับผมนี่เล่นข้อ หรือว่าใครที่ไม่ได้เล่นข้อก็จะประมาณนี้ถ้าไม่เล่นข้อนะครับผมมือใหม่นะ ก็จะสับแบบนี้เสียงก็จะออกปั๊บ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  นี่ครับผมแต่ถ้าเล่นข้อจะเป็นประมาณนี้ทีๆแบบนี้ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่37เซนครับผม36 36 37เซนประมาณนี้ครับผม ข้างละ20ถึง21ใบครับผมแล้วแต่ว่าจะใส่ให้เต็มได้ นี่ครับผม จะใส่ให้เต็มได้ขนาดไหนเนาะ ฟังเสียงอะไรดีครับ ตัวนี้ราคา400 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ มาดูการสปริงตัวของเส้นตอกครับเห็นไหมครับ อันนี้จับไว้เฉยๆนะ ดูการสปริงตัวของเส้นตอกครับ นี่ มาฟังอีกทีครับผมนี่ เส้นตอกประมาณ4 มิลชุดนี้ครับผม จากการทำตอกมาก็วิเคราะห์แล้วหลายๆอย่าง มือใหม่สั่นได้สบาย เพราะมือใหม่มาถึงก็เล่นข้อไม่เป็นก็จะประมาณนี้โยกประมาณนี้นี่ครับ นี่ ถ้าเป็นมือใหม่นะ แต่ถ้าพวกเล่นข้อได้ก็จะประมาณนี้ เล่นข้อคือเก่งข้อมือ เน้นให้เสียงออกมาที่ปลายตอกได้มากที่สุด โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ตอกเรียกหนูนามหาเสน่ห์ครับผม มีชื่อด้วย ของนรินทร์นะครับ ตอนนี้ สนใจก็โทรครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0850509153 เสียงตอก 0850509153 โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ตอกเรียกหนูนามหาเสน่ห์ครับผม